สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดการลงทุนที่เอ่อน่าสนใจมากๆนะคะ คือการคิดแล้วก็ลงทุนแบบสวนกระแสค่ะ โดยเราจะอิงจากบทวิเคราะห์ของ Money Atlas เกี่ยวกับ Michael Burry กันค่ะ แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือข้อความส่วนหนึ่งจากบทความชื่อ ศิลปะการลงทุนสวนกระแสแบบ Michael Burry โดย Money Atlas นะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้ Burry เขาเอ่อโดดเด่น แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากวิธีคิดที่กล้าแบบว่า ท้าทายความเชื่อส่วนใหญ่ได้บ้าง เหมือนกับเรากำลังค้นหาสินทรัพย์ล่องหน ผ่านมุมมองที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ Burry เนี่ยเขาไม่ได้รวยเพราะโชคช่วย แต่เขาเป็นคนที่วิเคราะห์จนเห็นสัญญาณของฟองสบู่ซับไพรม์หมายถึงวิกฤตสินเชื่อบ้านคุณภาพต่ำอะนะครับ ที่มันแตกในปี สองพันแปด เขาเห็นล่วงหน้าเลย และที่สำคัญคือเขาไม่ได้แค่รู้นะครับ แต่กล้าลงมือเดิมพันครั้งใหญ่เลย ในสิ่งที่เอ่อคนทั้ง Wall Street ตอนนั้นมองว่าผิดปกติ หรือบางคนถึงกับบอกว่าเขาบ้าไปแล้ว
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ Money Atlas สรุปหัวใจสำคัญไว้ว่า Burry เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อแค่สิ่งที่ตาเห็นนะคะ แต่เขาเชื่อในสิ่งที่เขาเรียกว่า สมการที่ยังไม่ถูกแก้ เขาลงลึกในข้อมูลมหาศาลเลย เพื่อหากลไกที่ไม่มีใครมองเห็น บทความชี้ว่าเขามองลึกลงไปถึงโครงสร้างของตัวสินทรัพย์เลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ภาพรวม
ถูกต้องเลยครับ Money Atlas เน้นว่าแทนที่จะดูแค่ราคา mortgage bond หรือตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อบ้านค้ำประกันเฉยๆ เนี่ย Burry กลับไปขุดดูคุณภาพของสินเชื่อแต่ละตัวที่อยู่ในนั้นเลยครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดมองข้ามไป เขาพบว่ามันเต็มไปด้วยสินเชื่อด้อยคุณภาพนี่แหละครับ คือการมองเห็นกลไกที่ซ่อนอยู่ แล้วเขาก็กล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองวิเคราะห์เจอ แม้จะถูกกดดัน หรือว่าเอ่อถูกเยาะเย้ยก็ตาม เขาตัดสินใจ short สินทรัพย์เหล่านี้ พูดง่ายๆก็คือพนันว่าราคาของมันจะตก แล้วก็ถือสถานะตรงข้ามตลาดนั้นนานพอ จนความจริงมันปรากฏออกมา นี่คือการฟังเสียงข้อมูล ไม่ใช่เสียงเชียร์ของฝูงชนเลยครับ
แต่เป็นการเห็นในสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น หรืออาจจะยังไม่สนใจจะดูมากกว่า Money Atlas มีตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องนี้กับยุคปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทความยกตัวอย่างไว้น่าสนใจครับ เช่น ถ้าทุกคนกำลังสนใจแต่บิตคอยน์บางทีโอกาสอาจจะอยู่ในเทคโนโลยีอื่นที่ต่อยอดจากบล็อกเชนก็ได้ ที่ไม่ใช่คริปโตโดยตรง หรือในยุคที่ เอ ไอ กำลังบูมสุดขีดแบบนี้ โอกาสอาจไม่ได้อยู่ที่ตัว เอ ไอ อย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ทรัพยากรพื้นฐานที่ขับเคลื่อนมันมากกว่า อย่างเช่นพลังงาน ทองแดง หรือว่าแร่หายาก หรือแม้แต่ข้อมูลภาคเกษตร ซึ่ง เอ่อดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า Money Atlas กำลังชี้ว่าไม่ใช่แค่หาของใหม่ๆ แต่ต้องหาตัวขับเคลื่อนหรือข้อต่อสำคัญ ที่คนอื่นอาจจะยังมองข้ามไป แม้จะดูไม่เกี่ยวกันเลยในตอนแรก สิ่งนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าเบอร์รี่เขารู้ก่อน เพราะวิเคราะห์ลึกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เดาสุ่มหรือว่าตามกระแสไป
แม่นยำเลยครับ เขาเหมือนกับฟังเสียงของอนาคตที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลปัจจุบัน ซึ่งยังไม่มีใครได้ยินนะครับ
อืม น่าคิดนะคะว่าหลักการแบบนี้จะปรับใช้กับคนทั่วไปอย่างเราๆได้ยังไงบ้าง Money Atlas ได้ให้มุมมองเรื่องนี้ไว้ไหมคะว่า เราจะมองหากลไกที่ซ่อนอยู่พวกนี้ได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเบอร์รี่เลย
บทความไม่ได้บอกว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่จะเน้นไปที่ทัศนคติและก็กระบวนการคิดมากกว่า คือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ความกล้าที่จะคิดต่างอย่างมีเหตุผล กล้าที่จะใช้เวลาเงียบๆเพราะวิเคราะห์ข้อมูลจริง ๆ จังๆ ในขณะที่ตลาดหรือคนรอบข้างกำลังเอ่อส่งเสียงดังหรือว่าตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ การรอคอยอย่างอดทนครับ มองหาเสียงที่ยังไม่มีชื่อ หรือกลไกที่คนอื่นมองข้ามไป ซึ่งบางทีมันอาจจะอยู่ในข้อมูลที่เราเข้าถึงได้อยู่แล้วก็ได้ครับ แค่เราอาจจะยังไม่ได้มองในมุมนั้น
สรุปแล้วนะคะ แก่นของการคิดแบบเบอร์เทรดที่ Money Atlas ถอดรหัสมาให้เราก็คือ การผสมผสานระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเข้มข้นมากๆ ลงลึกถึงแก่นแท้เลย กับความกล้าที่จะเชื่อมั่นในข้อสรุปของตัวเอง แม้จะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ เป็นการมองหาคุณค่าในจุดบอดที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็มีคำถามสำคัญที่บทความทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ คือในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ มีเสียงที่ยังไม่มีชื่อ หรือสมการที่ยังไม่ถูกแก้อะไรอีกบ้างที่เราอาจกำลังมองข้ามไป ไม่ใช่แค่ในโลกการลงทุนนะครับ แต่อาจจะรวมถึงในเอ่อธุรกิจ การทำงาน หรือแง่มุมอื่น ๆ ของชีวิตเราก็ได้ มีกลไกอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่รอการค้นพบอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อมาก ๆ ครับ